สวัสดีค่ะ กลับมาพบการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำสัปดาห์กันนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น จะมีข่าวอะไรที่เป็นข่าวเด่นกันบ้าง ช่วงนี้ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ กรมป่าไม้ร่วมกับจังหวัดราชบุรีนะคะ จัดโครงการร่วมใจปลูกป่าในโครงการดวงใจสีเขียว ร่วมใจปลูกป่าเทิดไทยมหาราชินีค่ะ กรมป่าไม้ร่วมกับจังหวัดราชบุรีค่ะ จัดกิจกรรมโครงการดวงใจสีเขียว ร่วมใจปลูกป่าเทิดไทยมหาราชินี ภายใต้โครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี ณ บริเวณป่าสงวนแห่งชาติ และฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2556 โดยมีนายวิเชษฐ์ เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีข้าราชการทหารตำรวจ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ประชาชน นักเรียนนักศึกษา ร่วมในกิจกรรม พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณตน ว่าจะร่วมกันรักษาป่าไม้ให้คงความอุดมสมบูรณ์สำหรับพื้นที่การปลูกต้นไม้ในครั้งนี้นะคะ จังหวัดราชบุรีใช้พื้นที่บริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี ท้องที่บ้านหนองเต่าดำหมู่ที่ 13 ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงกว่า 80 ไร่ และจะดำเนินการปลูกให้ครบ 200 ไร่ ตามที่ตรวจยึดจากผู้บุกรุกได้ โดยกล้าไม้ที่ปลูกในครั้งนี้จำนวน 28,800 กล้า ประกอบด้วย ไม้พันธุ์ต่างๆ อาทิเช่น ไม้พยูง ยางนา ตะเคียนทอง ไม้สัก อินทนิน ขี้เหล็ก ว่าเป็นต้นค่ะ
เฮ้ยพี่ลุง ไปไหนพี่ลุง
เกษตรกรราชบุรีนะคะได้ออกมาเรียกร้องม็อบชาวสวนยางที่ปิดถนนเพราะพืชผักที่จะส่งลงพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้นั้นได้รับความเสียหายวันละ 2,000 ตันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 2 กันยายน 2556 นะคะที่บริเวณตลาดกลางผักผลไม้ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีได้มีการจัดแถลงข่าวเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกพืชผักผลไม้ทางการเกษตรเรียกร้องให้ม็อบชาวสวนยางเร่งเปิดถนนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีการประท้วงปิดถนนมาหลายวันแล้วทำให้ไม่สามารถขนส่งพืชผักจำนวน 14 จังหวัดทางภาคใต้ได้ซึ่งส่งผลให้พืชผักเน่าเสียและได้รับความเสียหายวันละ 2,000 ตันขณะที่นายทรงพลภูมิราประธานผู้ประกอบการค้าตลาดศรีเมืองและตัวแทนกลุ่มเกษตรกรภาคตะวันตกกล่าวว่าเนื่องจากภาคตะวันตกได้มีการผลิตสินค้าทางการเกษตรเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ส่งไปขายทางภาคใต้ 14 จังหวัดวันละประมาณ 2,000 ตันเนื่องจากสถานการณ์ความเดือดร้อนของเกษตรกรภาคใต้ในขณะนี้ทำให้มีการปิดถนนบนเส้นทางการจราจรขนส่งมีการปิดถนนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจะเคลื่อนย้ายมาปิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและณวันนี้นะคะทราบข่าวว่าจะย้ายมาปิดที่แยกปฐมพรจังหวัดชุมพรการปิดถนนอย่างนี้นะคะจะส่งผลให้ประชาชนและเกษตรกรผู้ประกอบการค้าได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากแค่มีข่าวมาว่าผู้ประกอบการค้าก็ไม่มีความเชื่อมั่นที่จะสั่งสินค้าลงไปขายยัง 14 จังหวัดภาคใต้ขณะนี้ทำให้พืชผลทางการเกษตรของภาคตะวันตกค้างอยู่ในไร่เป็นจำนวนมากส่งผลให้ผู้ประกอบการค้าและเกษตรกรมีความเสียหายจนผู้บริโภคในจังหวัดภาคใต้ต้องซื้อสินค้าพืชผลทางการเกษตรที่มีราคาสูงขึ้นเพราะสินค้าเกิดการขาดแคลนทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่ประชาชนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเกษตรกรซึ่งกลุ่มเกษตรกรเข้าใจและเข้าใจถึงความเดือดร้อนของกลุ่มเกษตรกรภาคใต้แต่จะขอวิงวอนให้มีความเห็นใจในเกษตรกรไทยด้วยกันในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในกลุ่มภาคตะวันตกด้วยกันนายทรงพลภูมิราประธานผู้ประกอบการค้าตลาดศรีเมืองและตัวแทนกลุ่มเกษตรกรจึงได้ขอแถลงข้อเรียกร้องให้ยุติในการปิดเส้นทางการจราจรและหันไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างถูกวิธีจึงขอความเห็นใจจากกลุ่มผู้ชุมนุมผ่านสื่อถึงรัฐบาลให้เร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนซึ่งทางกลุ่มจะยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและจะยื่นหนังสือไปถึงนายนภินทรศรีสันพางสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเพื่อให้เข้ามาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังและเร่งด่วนเนื่องจากผักและผลไม้ทุกอย่างนั้นไม่สามารถเล็ดลอดขนส่งไปทางภาคใต้ได้เลยสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเกษตรที่จะเน่าเสียได้ง่ายถ้าตกค้าง1วันสินค้าก็จะเกิดความเสียหายคิดค่าความเสียหายมูลค่าอยู่ที่หลายสิบล้านบาทต่อวันถ้าสถานการณ์การชุมนุมยังไม่คลี่คลายไปในทางที่ดีนั้นถ้ามีการปิดถนนอยู่อย่างนี้รับรองได้ว่าเกษตรกรภาคตะวันตกต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะประชากรส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรกรเพาะปลูกมีรายได้หลักจากการนำสินค้ามาค้าขายในตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีแต่ตอนนี้ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการค้าไม่มีแล้วเพราะว่าเมื่อสั่งสินค้าแล้วไม่รู้จะนำสินค้าลงไปที่ภาคใต้ได้อย่างไรและจะมีการระงับสินค้าที่ทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากตอนนี้นะคะถ้าเปลี่ยนเป็นการขนส่งทางอื่นก็เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีเรื่องของต้นทุนเข้ามาเกี่ยวข้องและสินค้าระดับ 2,000 ตันต่อวันนั้นระบบขนส่งอื่นๆก็ไม่สามารถรับส่งได้อย่างแน่นอนจึงอยากขอร้องไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมเกษตรกรสวนยางภาคใต้ให้มีความเข้าใจและมีความเห็นใจกับเกษตรกรด้วยกันให้ช่วยเปิดเส้นทางการจราจรให้สามารถขนส่งสินค้าทางการเกษตรลงไปจำหน่ายยังภาคใต้ซึ่งขณะนี้ประชาชนในพื้นที่ 14 จังหวัดทางภาคใต้นั้นต้องซื้อสินค้าราคาที่สูงขึ้นหลายเท่าตัวนางณัฐยาศรีสวัสดิ์เกษตรกรชาวตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีกล่าวนะคะว่าที่บ้านของตนเองนั้นปลูกกวางตุ้งผักคะน้าและเอาผักมาขายที่ตลาดกิโลกรัมละ 12 บาทมาวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคนมาซื้อค่ะบางอย่างก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ในไร่ด้วยเป็นเพราะขายไม่ได้ปลูกไว้เคยตัดได้หลายพันกิโลแต่ตัดมาขายได้วันละ500กิโลกรัมช่วงนี้ได้เงินหมื่นกว่าบาทก็ดีใจแล้วค่ะเนื่องจากผักมีราคาที่ตกต่ำไม่มีคนซื้อไปขายทำให้ต้องไถทิ้งกลายเป็นปุ๋ยในไร่จึงอยากจะเรียกร้องให้ม็อบชาวสวนยางได้เห็นใจและเปิดถนนให้กับพวกตนโดยเร็วด้วยค่ะ
ถ้าสถานการณ์ การชุมนุม ยังไม่คลี่คลายไปในทางที่ดีนั้น ถ้ามีการปิดถนนอยู่อย่างนี้นี่รับรองว่าพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันตกนี้ต้องอดอยากแน่นอนนะครับเพราะว่าโดยปัจจัยแล้วเนี่ยพี่น้องทางภาคตะวันตกเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นเกษตรกร เพาะปลูกแล้วก็มีรายได้หลักเนี่ยมาจากการนำสินค้ามาขายในตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนี้แต่ตอนนี้ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการค้าเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่าเมื่อสั่งสินค้าแล้วไม่รู้จะนำสินค้าลงไปยังภาคใต้ได้หรือไม่ก็จะมีการงดสินค้ามีการพักสินค้าซึ่งทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากครับ
จังหวัดราชบุรีค่ะรวมพลังทุกภาคส่วนต่อสู้ปัญหาไข้เลือดออกค่ะ นายชวนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก Big Cleaning Day ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจังหวัดราชบุรีได้จัดรณรงค์พร้อมกันทุกอำเภอนะคะในการนำเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องของทุกภาคส่วนได้แก่เทศบาลอบต.
โรงเรียนหน่วยงานสาธารณสุขทุกระดับ ผู้นำชุมชน อสม นักเรียน ในการร่วมกันบูรณาการในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกในครั้งนี้ โดยมีการมอบอุปกรณ์ควบคุมโรคให้กับแกนนำชุมชน และทีมเคลื่อนที่นะคะประจำตำบลค่ะ รวมทั้งใช้วิธีปล่อยปลาหางนกยูงในภาชนะใส่น้ำเช่นอ่างบัวของแต่ละบ้าน ซึ่งใช้ได้ผลดีในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ในขณะที่ข้อมูลจากกลุ่มงานควบคุมโรคและภัยสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ในปี 2556 จังหวัดราชบุรีมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมจำนวน 712 ราย อัตราการป่วยอยู่ที่ 84.32 ต่อประชากรแสนคน ยังไม่มีผู้เสียชีวิตในโรคนี้ และผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกส่วนใหญ่ มักจะเป็นนักเรียนและเด็กเล็กค่ะ
ภูมิใจ ว่า ราชงาน เข้ามาช่วยกระทรวงสาธารณสุข ในการทำ
ยุงเนี่ยครับเมื่อเจอน้ำปุ๊บจะมีการฟักตัวเป็นยุงลายขึ้นมาอีกทีท่านทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับผม อันนี้เป็นการเลี้ยงได้ทุกบ้านนะครับตำบลน้ำพุเป็นตำบลที่นำร่องทางด้านนี้นะทำได้ เขาจะปรบมือครับ แขนขากำลังของผู้นำชุมชนนะครับในครั้งนี้นะครับต้องราชบุรีครับ ที่มอบชุดอุปกรณ์ในการควบคุมโรคให้กับแกนนำขอเชิญพนักงานขับรถไปที่รถของทุกคันเลยครับ เชิญตัวแทนอยู่
องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะ ได้จัดสัมมนาการกำหนดพื้นที่เกษตรปลอดภัยให้กับผู้นำท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้นะคะนายสมเอี้ยวสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาการกำหนดพื้นที่เกษตรปลอดภัย การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมจังหวัดราชบุรี โดยมีนายสุธี เลาสศิวัฒนพงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนายอรรถพลพลักษ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียง จังหวัดราชบุรีมีพื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะสมสำหรับการทำเกษตรกรรม ทั้งปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และการประมง แต่ในบางพื้นที่มีสภาพไม่เหมาะสมกับพืชบางชนิดทำให้จำนวนผลผลิตทางการเกษตรต่อไร่ลดน้อยลง เกิดปัญหาความไม่สอดคล้องระหว่างผลผลิตที่ได้รับกับความต้องการของตลาดรัฐบาลจึงมีนโยบายในการจัดโซนนิ่งภาคการเกษตรให้มีความเหมาะสมตามสภาพพื้นที่ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานศึกษาความเหมาะสมทางกายภาพทางเศรษฐกิจเพื่อจำแนกเขตในการใช้ที่ดินและจัดทำแผนที่แสดงความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจแต่ละชนิดพร้อมประกาศกำหนดเขตเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชในเบื้องต้นดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะจึงได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรีจัดทำโครงการสัมมนากำหนดพื้นที่เกษตรปลอดภัยการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมจังหวัดราชบุรีเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่ให้แก่ผู้นำเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น180 คนค่ะ
ราชบุรี ในวันนี้ การพื้นที่ทางการเกษตรที่เหมาะสม เพื่อให้การเกษตรทั้งในด้านคุณภาพและปริมาณ ของมีรายได้เพิ่มมากขึ้น การโซนนิ่งภาคการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ในส่วนของจังหวัดราชบุรี กำหนดเขตเหมาะสมสำหรับการปลูกพืช รวมกลุ่มพัฒนาการเกษตรสมบูรณ์ยิ่งขึ้นภาคการเกษตรจึงได้ร่วมมือกันจัดให้มีการไป
จริง วิทยากร สมาชิกและก็ผู้นำของจังหวัดราชบุรี วันนี้ก็
องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะพระพลานะคะได้จับมือกับตำรวจค่ะลงแขกดำข้าวสืบสานประเพณีไทยดั้งเดิม นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนนายอำเภอเมืองราชบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจโทนพชัยเสมอจิตสารวัตรฝ่ายป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองราชบุรีและนายวีระงามเปาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะพระพาและนักเรียนจากโรงเรียนวัดห้วยตะแคงโรงเรียนวัดเกาะลอยกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านได้ร่วมกันจัดกิจกรรมประเพณีทำนาแบบดั้งเดิมนะคะที่บริเวณทุ่งนาหมู่ที่ 12 บ้านห้วยจำปาตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะบนเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่เพื่อสืบสานประเพณีและเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนนายวีระงามเปราะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะพระพลากล่าวว่าหลังจากที่ได้รับการเลือกตั้งสมัยที่ 3 ได้ดำเนินการด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไปแล้วในหลายโครงการด้วยกันนะคะในพื้นที่หมู่ที่ 8 ซึ่งมีประชากรทั้งสิ้น 12,000 คน ที่ตำบลมีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีชาวบ้านมีโรงสีข้าวชุมชนเพื่อรองรับข้าวจากชุมชนซึ่งมีเกษตรกรทำนาประมาณ 80% ค่ะมีอาชีพทำนาการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นการย้อนวิธีการดำนาไถนาแต่โบราณแม้ว่าปัจจุบันแทบจะไม่หลงเหลืออยู่วันนี้จึงได้ทำการสาธิตการทำนาในสมัยเก่าที่ได้ใช้วิธีการดำนาว่าทำกันอย่างไรมีการใช้วัวจำนวน9คู่ไถนาการลงแขกดำนาร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในสมัยก่อนเวลาลงแขกดำนาหรือเกี่ยวข้าวชาวบ้านจะไปช่วยกันโดยไม่ต้องมีค่าแรงและผลัดเปลี่ยนช่วยกันแบบมีน้ำใจเรียกว่าเอาแรงกันไม่ต้องจ่ายเงินจนพื้นที่นานแล้วเสร็จทุกคน พันตำรวจโทนพชัยเสมอจิตสารวัตรฝ่ายป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองราชบุรีหัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์สภ.กล่าวว่าได้รับมอบนโยบายจากพันตำรวจเอกอนินทร์ศรีสันพางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีในวันนี้ได้จัดกิจกรรมของชุมชนเข้มแข็งย้อนอดีตด้วยการทำนาด้วยการใช้วัวไถนาดำนาแบบสมัยโบราณโดยร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีอบต.เกาะพะพากำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียนวัดห้วยตะแคงและโรงเรียนวัดเกาะลอยร่วมกันจัดประเพณีทำนาแบบดั้งเดิมขึ้นย้อนไปถึงในสมัยเก่ารุ่นปู่ย่าตายายที่เคยทำนาเพื่อให้คนในชุมชนเข้มแข็งมีความสุขตอนเที่ยงพักกินข้าวพอบ่ายก็เริ่มลงแขกช่วยกันจนเสร็จมีกิจกรรมตอนเย็นด้วยกันสนุกสนานเป็นโครงการที่นำร่องแห่งแรกของสถานีตำรวจที่ได้มีแนวคิดเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีไม่เอาเปรียบเสียสละมีการร่วมมือร่วมแรงใจทำกิจกรรมร่วมกันนะคะซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือลดปัญหาอาชญากรรมทำให้ชุมชนอบอุ่นปัญหาต่างๆอาจจะลดน้อยลงนอกจากนี้นะคะเด็กๆและเยาวชนซึ่งต่อไปจะเป็นอนาคตของชาติก็จะได้รู้จักประเพณีที่เก่าแก่ที่ควรสืบสานและอนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้อย่างมีคุณค่าต่อไปด้วยค่ะ
ไอ้คนป.4 ก็มายุ่งแล้ว ผมก็เลยบอกเดี๋ยวลุงจะตอบให้ ไผ่บางท่านถามว่าไม้อะไรที่จะมาทำโดยทั่วๆไปนี่จะเริ่มบรรยายแล้ว
อ๋อวัวร้อนนะฮะ งั้นเดี๋ยวจะน้ำแข็งฉีด
ไม่ใช่ ไถแหลกก็บวชแล้ว บวชไม่ใช่ชาวนานี่เขาเรียกว่าไถก็ไถทุกอย่างที่ เขาต้องร้องเพลง
มาถึงช่วงสุดท้ายของการสรุปสถานการณ์ข่าวประจำสัปดาห์แล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ได้ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะคลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะคลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะที่ฉันกาญจนาสิมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ